คืนนี้พี่ชาตินอนนี่ก่อนนะ
ขอบใจนะ
ฉันชื่ออุสา มีอะไรขาดเหลือก็เรียกฉันนะ
โถ่ย พวกมึงเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย เลี้ยงเสียข้าวสุก มันคนเดียวอ่ะมึงยังสู้มันไม่ได้
พี่โทษพวกฉันอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ พี่สู้มันไม่ได้เลย
เงียบ ไม่ต้องพูด
<laughs> บุพเพชัดๆ
อะไรนะพี่ บุ๊บบุ๊บบุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่อะไรของมึงเล่า พี่เขาบอกว่าบุฟเฟ่
<laughs> กูจะเอาแม่หญิงเล้งมาทำเมียว่ะ
ฮะ จริงเหรอพี่
จะบ้าเหรอพี่ พี่เพิ่งด่ามันไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นพวกผิดเพศ แล้วพี่จะเอามันมาทำเมียหรือ
เออ กูเพิ่งรู้ ว่ากูชอบแบบนี้
อืม
<laughs>
เดี๋ยวฉันน่ะ กับพวกพวกเนี่ย จะไปฉุดแม่นางเล็ก
ไม่ต้อง ของอย่างนี้ ต้องอาศัยใจอย่างเดียวเว้ย เดี๋ยวกูจะปลอมตัวเป็นชาวบ้าน เข้าไปตีสนิทกับแม่นางเล้งเอง <laughs>
แม่หญิงเจ้าขาแม่หญิงไม่น่ามาตลาดนะคะ วันนี้เมื่อวานแม่หญิงก็รับศึกหนักมาตั้งเยอะแน่แล้ววันนี้แม่หญิงก็มาตลาดอีกแม่หญิงไม่เหนื่อยหรอคะ
เธอนี่นะ ช่างไม่รู้อะไรเลย นี่ ฉันเนี่ยพกตลอดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะ พี เอ็น พี ช่วยบำรุงเล็บ ผม กระดูก ไขข้อต่างๆเนี่ย แถมผิวพรรณดีด้วยนะ ไม่งั้นนะ ฉันจะแข็งแรงอย่างนี้ได้ไง
แม่หญิงเจ้าขาแล้วแม่หญิงจะแบ่งให้ชบาบ้างไหมเจ้าคะ
อืม เธอนี่ตลอดตั้งแต่เครื่องสำอางแล้ว
แม่หญิงเจ้าขาร้อนไหมเจ้าคะ
ชะปา เธอไม่แหกตาดูบ้างล่ะพระอาทิตย์เนี่ยส่องมันจะหน้าฉันแล้วเนี่ย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวฉัน
ใช่ปะเนี่ย
แม่หญิงทำไมวันนี้ดูสวยจังครับ